สวัสดีทุกคนมอน้กับมาพบกับสองน้องตาสาวลาวีือเกาเนาะมอน้กับโมีอยางไรสิพาทุกคนมาเลาะสวนเนาะนี่บรรยากาศโคตรด,ดีเลยอันนี้ก็คือมะม่วงนี่เลยทุกคนนี่มะม่วงในกำลังเป็นไบบลพอดีกินแล้วได้หน,นิมากระมูสองคนเนาะเดี๋ยวเฮาสิพาทุกคนไปเก็บผักมีผักหลายอย่างไปอันนี้ก็คือผักหอมบัวกับผักกระเทียมนะทุกคน,นยังบ่เป็น ยังพ่เป็นหัวใหญ่ปันไดเนาะกำลังเริ่มเป็นนี่เลยบรรยากาศตะเวนใกล้จะตกดินเดี๋ยวขวัญชีพินก้อนทุกคนบงนังเอิญมามันมีมะเขือมะเขืออลไรอะไเดี๋ยวชีป็นให้ทุกคนบังเด้อนลายตาเลยนะอุ่นตรงนีน้ความลายของมะเขืออ้าพี่น้องสะอาดนะทุกคนมันจะมีเสียงกบเสียงเขียดห้องกัดๆๆกัดกัด,กดนี่ หอมปลอมหอมป้อมนะทุกคนนี่กำลังกำลังชีขึ้นนี่ยังน,น้อยอยูยังำบุใหญ่ป่านใดอันนี้อันนี้ก็จะเป็นข้างมะทัวบึงนี่กระรำนะคะ ปอาเพิกะลำ<ด>นี่มักเพชรทุกคนอันนี้คือมักเพชรนะฮะมาเด้มเนมาเด็นนะทุกคนมักเคยเทศน้อยมักเล่นน้อยมีดอกแค่นะเออมักพักไอหฮมเอาอะไรไปกินเนี่ยบู้เห็นเขาเจ้ากินแต่เอาบู้เขาจะบู้เคยกินเนาะ กินนะไดอันนี้บ้านค่อยบอคยกินเนาะด้แต่จับบุกค่อยกินบืบรรยากาศตอนนี้ก็ตะเบนใกล้จะตกดินนะคะทุกคนก <c oughs> อกน้ำมะเขือยาวดูกาบรรยากาศว้าวตอนนี้ ต่เป็นกำลังที่ตกดินโคตรงามเลยทุกคนจีมันเหมือนเลยนึงไปเอาพักมากกะทินนะคะทุกคนพักมากระทินก็ดีเด้ต้นมันนี่บอกค่อยงามปะไดนดอกค่อยเปองมากแล้วด้่ฟังงี้เรื่องมาเถื่อนเถื่อนน้อยนะแข่งปะเติมเข็มว้าวดอกทุกคนคุณกระสีลาตาคือกูนี่แหละเขาพันยางอยู่แรง ถ้าเราเมื่อนี่บุหงุู้ใดสชิมกินนโตตอนนี้กับอันนี้ก็คือส่วนบ้านของหัวหน้านะทุกคนบุเม่นบ้านเฮาเองเนาะบ้านหัวหน้าเนาะนี่อันนี้ก็เเหินของเราเนี่เเหอนของหัวหน้าเหินต่างอากาศอยู่กลางอยู่กลางทุ่งนาเือนอยู่กลางทุ่งนาพอดีไรยามกำค้ๆมาเสียงกบเขียนห้อง ออนี่ได้นะทุกคนขามู่มาเก็บดพักเอาปุ่นฟังด้ทุกคนมีเสียงเขื่อห้องแอ๊กแอ๊กแอ๊กมีเสียงเขื่อห้องน้ำน้ำบรรยากาศโอ้คินฮอดบ้านเลยเห็นบรรยากาศแบบนี้นะเห็นปะทงนาทงนานะฮะทุกคนทุกอย่างมัินใหญ่เอ้าคุณเก็บน้ำชุดได้ไหมว้าหมกงงตัวนี้บงอันนี้ก็คือความเดิมของหมองงนะทุกคนนี่เบิ้งหลายๆเลยนี่กินกินน้ำกระมิวไป อย่าม hmm. oh, ันเป็นทันอ๋อปฏิทูปฏิไทยหลายแท่ลายว่ะต้นอูต้นไหนต้นนั้นทุกคนแบบนี้มาสวนต้องตำแจวทุกมือเนาะทุกคนโอ้ยเจ็บไปแล้วโอ้โหสุดยอดแซ่บเฉยว้าต้นนั้นยังว่าดกก็ได้นี่มาเบิ่งต้นนี้นี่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 อ้อโทษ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 เบิ่งทุกคนเบิ่งเบิ่งเบิ้งเบิ่งมันชิบะเอามางม่วงเขาเลยทุกคน ลึกเนาะเป็นลายกินน้ำกระบ,บว้ยได้นี่นี่แหละกอยแจวมาสวนนี้ต้องได้กอยแจวทุกมือเลยนี่นี่ผักขมเมกมีครบนะู่สวนนี้มีครบมาเลยสวนหัวหน้าเลย อันนี้ก็คือหนองน้ำใหญ่นะทุกคนรีวิวสะรีวิวค่ะตรงห้า่าแล้วมันตรงมืดนี่กล้องกับเราค่อยได้ใจปันใดนะนี่ทุกคนอันนี้ก็คือส้มของเห้าอีเนาะ นั้นก็คือมักเฟิงภาษาพุทไทยของมักเฟิงเนาะมักเฟิงมักเฟิงเฮ้มีฟีเดียวเลยว้าวเบิ่งทุกคนมังยมไลยๆนี่นี่เป็นบักกะไหลเลยนี่เห็นบบว่าดกแท้เบิง่งโคตรดกเลย กำลังเป็นมักน้อยอยู่เนาะนนมันยังบรใหญ่ถ้ามันใหญ่นี่ฉันจะกินเบิง้งเป็นจนจำจำมันนั้นจำเงามันมักเลน,น้อยนี่บูคอยขี่รถคอยอยางทุกคนวั <c oughs> นเป็นอย่างเนาะคอยอย่กับลังไก่ตอนนี้เยาก็กับลังเลาะมือเนาะนีะ่ <c oughs> งามแรงๆโคตรดีเลยนี่ที่พักของเขาก็จะเป็นลังขาวๆนะั่นนะทุกคนเขายยางมาลินสวนเนาะวันนี้นี่เลยอันนี้ก็คือมักมีบ้านห้องมักมีเนาะนี้นี่ทุกคนอันนี้ก็จะเป็นต้นดอกจยานเนาะเบ่งงามนี่นะมันจินหลนมดแล้วเนาะ งามด้วทุกคนมีต้นน้ำแน่เนาะต้นนั้นนี่จ๋าด้วทุกคนกำลังสิมืงินเนาะกำลังสิมืงินตอนนี้อาคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้เนาะอันน่ะเข้ามาเบิ้งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยด้วทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตายฮ็ดคลิปต่อไปเนาะนี่ตอนนี่มูคอยมาแล้วนะขี่รถจักรเนื้อบ๊ายบายคลิปหน้าพบกันใหม่ขอขอบใจ